ข้าวเหนียวแก้วทำยังไงให้อร่อยและเป็นเงาสวยงามนะคะ สูตรนี้ได้มาจากครัวคุณต๋อยนะคะ แต่กุ้งก็มาปรับสูตรนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวมันจะหวานเกินไปเรามาเริ่มทำกันเลยจ้า ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเก่านะคะ ห้าร้อยกรัม ล้างหลายๆน้ำแช่ค้างคืนไว้เลย ตอนเช้าเราก็มาล้างอีก สองสาม น้ำ เตรียมนึ่งเลยนะคะ เจาะให้เป็นรูตรงกลาง แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางปิดตามผ้าแบบนี้เลยนะคะ จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดประมาณ สี่สิบ นาที ระหว่างเรารอข้าวเหนียวสุกเรามาทำน้ำกะทิมูนข้าวเหนียวกันก่อนจ้า น้ำตาลทราย สามร้อย กรัม เกลือ สาม ช้อนชา กะทิ สี่ร้อย กรัม คนทุกสิ่งอย่างให้เกลือและน้ำตาลละลายพักไว้ก่อน อันนี้เรายังไม่ตั้งเตานะ ตัวเองคนให้ละลายตรงนี้เลย ทีนี้พอข้าวเหนียวสุกแล้วปุ๊บ เราก็จะเอากะทิที่เราทำไว้ตะเกียค่ะ ใส่เข้าไปทั้งหมดเลย ข้าวเหนียวเป็นตัวสวยงามมาก ตัวเองอร่อยแหละ กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วอะนะคะ ใส่กะทิไปทั้งหมดเลยนะคะ และคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ต้องตกใจนะที่น้ำเขาเจิ่งนองแบบนี้นะคะ เราคลุกเคล้าให้เข้ากัน เกลี่ยเกลี่ยให้ข้าวเหนียวแตกนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาพักไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวน้ำกะทิเขาจะซึมลงตัวข้าวเหนียวเองนะจ๊ะ ตัวเองไม่ต้องตกใจนะ เห็นน้ำเจิงนองแบบนี้เนาะ พอครบเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ดูน้ำกะทิเขาก็ยังพอมีอยู่นะ ตัวเองไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปกวนเขาต่อนะคะ กุ้งจะแบ่งข้าวเหนียวเป็น สองส่วนเท่าๆกันนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นสองสีค่ะวันนี้ นะคะ ครึ่งแรกจะทำเป็นสีเขียวจากน้ำใบเตยนะคะ แบ่งขึ้นมา แล้วเราจะใส่น้ำตาลทรายไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อให้ กะทิเขาจะได้ไม่แตกมันนะคะ แล้วก็น้ำใบเตยเข้มข้นประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ กวนไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ คนตลอดเวลาเลย กวนจนกระทั่งข้าวเหนียวเขาแห้งและร่อนออกจากเตานะคะ วิธีสังเกตนะว่าข้าวเหนียวแก้วของเราได้ที่แล้วอะค่ะ มันจะมีลักษณะเป็นเหมือนยางๆอะค่ะ เกาะอยู่ที่ขอบขอบขอบข้าวเหนียวตัวเองสังเกตดูจากภาพนะคะเนี่ย มันจะเป็นยางๆแบบนี้แปลว่าเขาเริ่มได้ที่และแห้งใช้ได้แล้ว ปิดเตาพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ และทีนี้ข้าวเหนียวอีกส่วนหนึ่งสีขาวนะคะ เราก็ทำเหมือนกันเป๊ะเลย แต่วันนี้เพื่อนจะผสมสีอะไรก็ตามใจชอบ จะเป็นอัญชันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้ของกุ้งจะใช้เป็น สีชมพูนะคะ ใช้สีผสมอาหารนะ เพื่อความสะดวกนะตัวเอง ทำเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ ใส่ น้ำตาลไปอีก หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลที่ใส่ไปเนี่ย เพื่อไปทำให้กะทิของเราไม่แตกมันนะคะ กะทิของเราเขาแบบ มันโดนน้ำตาลรัดตัวค่ะ มันก็จะไม่แตกมัน แล้วก็จะหยดสีชมพูไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอาศัยความสะดวกนะคะ คนต่อนะคะ คนต่อจนแบบว่า ข้าวเหนียวแห้งแล้วร่อนออกจากขอบกระทะ แล้วมีลักษณะเป็นยางๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ จะปิดเตาพักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ตัดชิ้นยังไงตามชอบเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะใส่ถ้วยแบบชิ้นพอคำเนาะ มันจะได้ดูน่ารักน่ากินดูดีดูแพงอะไรอย่างเงี้ยตัวเอง รสชาติเขาขอบอกเลยว่าหอมละมุนนะ แล้วข้าวเหนียวแบบมันนุ่มไม่กรุบอะค่ะ อร่อยลงตัวมาก ลองทำกันดูนะเพื่อนเพื่อนๆเอาแบบสวยดูดีเนาะ